เรื่องมานีใจดำ เรื่องมานีใจดำ มานีใจดำ มานีไม่จำคำใคร มานีไม่ทำตามคำใคร มานีไม่เต้นระบำให้หน้าขำ มานีไม่ระยำแต่ใจดำทำตามใจ เอกสารอ้างอิงหนังสืออ่านเสริมทักษะชุดอ่านคล่องอ่านเร็ว โดยสำลีรักสุธี ครูวิทยาฐานะครูเชี่ยวชาญ ภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งภาคเรียนที่หนึ่ง